ขวัญฉันปวดขามาก
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไปเดินตามจับโปเกมอนอยู่
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ขอเกาะกระแสเรื่องของ Pokemon Go เกมนี้กำลังฮิตมากๆล่าสุดผู้กำกับสโนเดนนะคะเขาออกมาเตือนภัยสังคมแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดเล่นมากจนเกินไปสังคมของเราอาจจะกลายเป็นสังคมแบบหุ่นยนต์ได้ในอนาคตนะเออ
เออ เออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเกม Pokemon Go นี่แบบพาเอาคนของเรานี่เดินกันทั่วเลยนะคะ
ฮิตเวอร์
ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าตอนนี้ทุกพื้นทุกพื้นที่มีแต่ Pokemon Go ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับเหล่าเทรนเนอร์
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันก็สร้างเรื่องวุ่นๆให้ไม่เว้นแต่ละวันนะคุณก่อนหน้านี้ในช่วงงาน
เออ
Comic Con International ที่ผ่านมาโอลิเวอร์สโตนผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Snowden เนี่ยเขาออกมาเตือนมาออกมาแสดงความคิดเห็นถึงภัยที่จะตามมาจากเกม
ค่ะ
Pokemon Go โดยมองว่า
เออ
Pokemon Go เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะเกมดังกล่าวจะค่อยๆรุกรานความเป็นส่วนตัวแบบเรื่อยๆ
เออ
และอาจจะนำไปสู่การรวบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเฮ้ยมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
จากการเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานผ่านบัญชี Google บนระบบ iOS นะคะขณะที่ทางบริษัทผู้สร้างย้ำว่าจะเข้าถึงเฉพาะข้อมูลพื้นฐานของผู้ใช้งานเพียงเท่านั้นด้านแซคคารีควินโตนักแสดงร่วมในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวก็มองว่าเป็นความสุขส่วนบุคคลก่อนจะเหน็บแรงๆถึงสังคมก้มหน้าและคิดว่าการที่ผู้คนได้เงยหน้ามาคุยกันและวางจอลงบ้างนั่นก็ถือว่าเป็นความสุขสำหรับเขาแล้วล่ะค่ะเฮ้ยจริงนะเดี๋ยวนี้
ใช
แบบสัง่คมก้มหน้า
เออ
ก้มหน้าเดินไม่เท่าไหร่แต่ถ้าก้มหน้าแล้วขับรถอันตรายถึงชีวิตนะคะคุณผู้ชมจะเล่นอะไรระมัดระวังใช้สติกันนิดนึงเอาแค่พอดีเอาแค่ความเพลิดเพลินสนุกสนานพอแล้ว
ถูกต้อง เออ ใช่เลยพวกสังคมก้มหน้าเนี่ยก็นะก็พักๆไว้บ้างเนาะคุยกับเพื่อนดีกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
อืม โอ้เนี่ย วันหลังเรือนขวัญก็วางโทรศัพท์แล้วมาคุยกับเราบ้าง
แหมใครจะเหมือนเธอล่ะแชทตลอดเวลาอยากรู้คุยกับใครอ่ะ
คุยกับแฟนๆไงแฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคพักเรื่องเธอดีกว่า